แต่แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับแล้วก็ชุดที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับ สำหรับจุดที่1นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่แข็งแรงพร้อมกับขยันและมีความเป็นผู้นำนะครับถ้าทำตามนี้ได้สิ่งที่จะช่วยคุณปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่จุดที่2มากนะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังมากขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง บริหารเสน่ห์และภาพลักษณ์ให้ดีครับ พร้อมกับไม่เหวี่ยงแรงพร้อมมีความ friendly หน่อยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ชุดที่3มากนะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นนะครับแล้วปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องจิตใจโฟพร้อมภาพลักษณ์ดีครับแล้วก็ชิดจิตเป้าหมายหน่อยแล้วขยันนิดนึงและสิ่งที่จะช่วยคุณปังสุดๆอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่ากดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์กดโปรดกดเปย์ขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามที่อาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชน์จิรกรหมอดูมิทินี่ สวัสดีครับ